ชอบบรรยากาศค่ะ ก็ความเป็นกันเอง
ของอาหารกับบรรยากาศครับ
Yeah, the food here is really, really good.
ชอบที่เอาน้องหมามาได้ร้านเขาเป็น dog friendly
ค่ะก็คือว่าวันนั้นนะคะพวกเรา4คนนะคะก็ได้มานั่งทานข้าวตอนเย็นด้วยกันทีนี้เนี่ยมันก็เกิดไอเดียว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เอาสูตรอาหารของที่บ้านนะคะมาให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันมันเป็นจุดเริ่มต้นของวันนั้นนะคะ สวัสดีค่ะจอยนะคะจากร้านนิยมโฮมเมดค่ะ ชื่อร้านนะคะนิยมโฮมเมดเนี่ยนะคะมาจากชื่อของคุณยายนะคะคุณยายชื่อนิยมรัก กันสูเทพหัสดิน ณ อยุธยานะคะ คอนเซปต์ของร้านนะคะก็คืออยากให้ลูกค้านะคะเหมือนมานั่งทานข้าวในห้องรับแขกที่บ้านนะคะ
ร้านนี้แล้วคือรสชาติเขาเป็นไทยแบบจัดจ้านนะคะก็คือไข่พะโล้ค่ะ
ไข่พะโล้นี่คืออร่อยมากด้วยค่ะ
ครับไข่พะโล้โบราณของที่นี่อร่อยมากเพราะว่าที่นี่ไม่ใช้ ผงพะโล้
ค่ะเมนูแรกนะคะคือไข่พะโล้โบราณนะคะเมนูนี้นะคะอาจจะดูฟังแล้วง่ายๆหาทานได้ทั่วไปแต่ที่ร้านของเรานะคะไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนค่ะ ต่อมานะคะก็คือปลาสลิดฟูผัดพริกขิง เมนูนี้เริ่มมาจากที่ว่าทางพวกเราเนี่ย ชอบปลาสลิดบวกกับชอบทานผัดพริกขิงมากฉะนั้นเนี่ยเราก็ลองปรับเมนูดูว่าใช้ปลาสลิดฟูเนี่ยมาทำดีไหมปรากฏว่ามันออกมาอร่อยมาก เมนูต่อมาก็จะเป็นแกงเทโพนะคะปกติเนี่ยทางร้านของเราเนี่ยจะโขลกพริกแกงเองอยู่แล้วทีนี้เนี่ยเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเมนูนี้เราลองพริกแกงเทโพทั่วไปเนี่ยให้เป็นสูตรของร้านฉะนั้นเนี่ยพริกแกงของเรามันจะเข้มข้นแล้วก็ไม่เหมือนที่อื่น ชุดเนื้อย่างนะคะเซอร์รอยย่างเนี้ยเราจะเน้นที่เป็นโคขุนพันธุ์ไทยนะคะซึ่งพันธุ์โคขุนเนี่ยจะเป็นพันธุ์ชาโลเลนะคะเป็นมาจากฝรั่งเศสแต่เราเลี้ยงในประเทศไทยตัวเนี้ยมันจะมีความนุ่มหอมอร่อยแล้วก็ในเซตนี้จะประกอบไปด้วยตัวเซอร์รอยกับเนื้อร่องจะหมักตัวเนื้อร่องเนี่ยสูตรของนิยมเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มนะคะจะเป็นน้ำจิ้มในสูตรของมะแขวนซึ่งมะแขวนเนี่ยจะเป็นสมุนไพรทางเหนือที่จะให้รสชาติเผ็ดร้อน แล้วก็จะมีน้ำจิ้มข่า ที่จะเป็นสูตรเหนือเหมือนกันรับรองว่าทั้งสองสูตรเนี้ยหาไหนไม่ได้อีกเลย ของหวานวันนี้นะคะก็จะเป็นตัวไอศครีมก็คือโฮกี้โปกี้นะคะโฮกี้โปกี้เนี่ยจะเป็นวานิลาคาราเมลนะคะซึ่งเราอะนำวานิลาเนี่ยมาจากฝรั่งเศสเลย ไอศครีมตัวนี้เป็น homemade ทานคู่กับเมอแรงที่เราท็อปปิ้งไปให้รับรองว่าตัวนี้หาทานที่อื่นไม่ได้แน่ๆค่ะ ค่ะร้านนิยมนะคะเปิดปิดนะคะเวลาเปิดก็คือ 11:30 นถึง 20:30 นนะคะร้านนิยมโฮมเมดจะอยู่ในส่วนของโรงแรมเฮือนพักบ้านสวนวันหยุดก็คือวันจันทร์นะคะ แล้วก็ที่นี่สามารถพาน้องๆมาด้วยนะคะเราเป็น pet friendly ค่ะ
Eating out map.